ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผม Bank GARAge นะครับ จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ Toyota วีออส นะครับ กับสีสีขาวนะครับ เป็นสีเทาประกายมุกม่วงนะครับ เป็นสีผสมพิเศษของทางอู่ Bank GARage นะครับ ให้เพื่อนๆดูความเงาความเนียนของเนื้อสีได้เลยนะครับ อู่ของผมนะครับ รับประกันงานสีนะครับ หนึ่งปีเต็มนะครับ มีปัญหาใดๆเข้ามาเคลมซ่อมได้เลยครับ คันนี้นะครับเป็นงานเคลมประกันเมืองไทยประกันภัยนะครับ เคลมเปลี่ยนสีรอบคันนะครับ ลูกค้าท่านนี้นะครับ ได้รับเงินคืนนะครับ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ลูกค้าเลือกสำรองจ่ายนะครับ ลูกค้าถึงจะได้รับเงินคืนนะครับ พร้อมแลกเกอร์นะครับ เป็นแลกเกอร์นกแก้วนะครับ ทางอู่ของผมจัดแลกเกอร์นกแก้วให้ทุกคันนะครับ ลูกค้าสบายใจได้นะครับ ให้เพื่อนๆดูเม็ดสีได้เลยนะครับ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ ติดต่อ Bank GARage นะครับ ศูนย์แปดหกเจ็ดแปดเจ็ดห้าห้าสี่แปด ครับ ขอบคุณครับ